มาครับพี่น้อง เป็นเมนูผัดเผ็ดอึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่าวย้อเพิ่งได้มาพี่น้องเอ้ย อึ่งมาฮอตเกาหลีแล้วอืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพบกับผมบ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะมื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนู อุ้ยผัดเผ็ดอึ่งนะพี่น้องนะผัดเผ็ดอึ่งพี่น้องเครื่องสมุนไพรหอมๆอึ่งไข่เต็มท้องพี่น้องพี่ อืม เอา อึ่งตัวใหญ่ๆ เฮ้ย มาพี่น้องมาบ่ต้องอย่างมากมายหรอก <laughs> เป็นครั้งแรกนะพี่น้องนะที่เอามาผัดเผ็ดนะฮอตเกาหลีแล้วพี่น้องเอ้ย แพงนะพี่น้องนะมา พลังข้าวเหนียวคือเก้า เดี๋ยวพี่น้องตอนเที่ยงนะพี่น้องนะ เป็นอะไรเนาะ อึ่ง อืม ไข่ครับพี่น้อง อือหือ เต็มท้องเลย อืม กระดูกแข็ง อืมเครื่องสมุนไพรหอมๆ อืม ไข่น้ำมันด้วยนะพี่น้อง ไข่เน้นๆเลย ไข่เน้นๆหรืออีกอย่างเน้นๆบรู้ แบบนี้เลย อืม อืม อยากกินพี่น้องเลย เห็นพี่น้องอยู่ไทยเพิ่นโอ้กินเนาะแซ่บ บ่าวย้อก็เลยอยาก หกตัวครึ่งโล อืม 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 อ๋อ คักอยู่หน่อย ไข่มันมันแน่นอน อืม เปื่อยๆเลย ดูข้างในก่อนโอ้ย ไข่นะพี่น้องนะ อืม อืม อืมเป็นไข่เน้นๆ เป็นครั้งแรกนะพี่น้องนะ ครั้งแรกที่เอามาผัด ขาดอยู่พี่น้อง ไข่อะ เน้นๆเลย อืม เบิ่งอายเบิ่งกินโอ้เป็นแต่แซ่บครับ เห็นพี่จ่ากินนะพี่น้องนะโอ้เป็นแต่แซ่บ เห็นหลายๆสองนั่นแหละ ก็เลยยาก มาฮอตเกาหลีกะครึ่งโล ครึ่งโลก็ประมาณ สามหมื่นวอนนะพี่น้องนะ เกือบพัน ไข่ไข่อืม อืม อืม ไข่เนียนๆเนี่ยโอ้คักอยู่พี่น้อง เนี่ย ไข่เนียนเลย อืม มันดี อื้อหือ หอมพี่น้องเอ้ย อืม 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 คักนะพี่น้องนะ เอาก็ถือว่า ใส่ได้พี่น้องเลยแสบอยู่นะแสบอยู่โอ้ไข่ไข่มันเน้นๆนะพี่น้องนะหกโตนี่ก็ไข่เต็มเต็มท้องเบิด แต่ว่าบ่บ่ยอบ่รู้ว่าสิสิเฮ็ดหยังที่แรกว่าสิต้มก็เลยโอ้ ต้มนี่ คือสิ บ่ปานใดบ่ยอว่าต้องเอามาผัดเผ็ดดีกว่ามันเครื่องมันจังหอมหลายๆนะพี่น้องนะสมุนไพรหลายๆมันจังแซ่บเอาเอามาฝากพี่ต้นน้อง บ่ได้บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยก็บ่ได้กินดอกมันอยู่เกาหลีนะได้กิน <laughs> เอา แซ่บนะพี่น้องนะ คักอยู่แต่ว่าคันเปรียบเทียบกับปลาดุกกับปลาไหลนี่สู้ปลาดุกปลาไหลบ่ได้นะพี่น้องนะสำหรับบ่าวย้อ <laughs> เอาคักพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องเด้อสู่คู่สู่คนเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อขอบคุณพี่น้องหลายๆเอาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ